คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูหลังคาเหล็กหรือหลังคาเมทัลชีทนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราจะติด PU โฟมนะ PU โฟมของทางร้านเนี่ยจะหนาอยู่ที่ 1 นิ้วนะครับหรือประมาณ 25 มิลคือลอนเนี่ยจะลอนหนา 1 นิ้วอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัว PU อีก 1 นิ้วรวมเป็น 2 นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้สกรูยิงนะครับต้องยาวกว่า 2 นิ้ว ต้องใช้ถึงประมาณ 2 นิ้วครึ่ง 3 นิ้วเลย เวลาจะใช้สกรูยิงเมทัลชีทเวลาที่เราจะสั่งเมทัลชีทที่ติด PU โฟมแบบนี้นะครับเวลาเราต่อกันส่วนความยาวเนี่ยอย่าให้โฟมมันชนกันนะครับเราจะเว้นหัวไว้อย่างนี้นะครับเวลาเราต่อกันเนี่ยมันจะเข้าได้พอดี อย่างอันเนี้ยเขาเว้นอยู่ประมาณ 20 เซนนะครับหรือประมาณ 15 เซนก็ได้แล้วแต่ลูกค้า หรือบางครั้งบางหน้างานจะสั่งเป็นแบบ ติด PU เต็มแผ่นเลยก็ได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนที่สำคัญเลยนะครับคือส่วนของตัวแผ่นเนี่ยถ้าต้องการให้อายุการใช้งานยาวๆนะครับผมแนะนำเป็นของยี่ห้อ BlueScope นะครับอายุเขาเนี่ยมากกว่า 15 ปีนะพื้นฐานคือ 15 ปี วิธีดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนี้ ของแท้ที่เป็น BlueScope นะครับด้านล่างจะต้องตี BlueScope แบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น AZ150 นะครับก็คือใส่ส่วนผสมการป้องกันสนิมเนี่ย150 กรัมต่อตารางเลย อันนี้นะครับความหนาเขาก็จะตีบอกนะครับว่า 0.39 หรือบางทีเนี่ยเวลาขายเราอาจจะคุยกันที่ประมาณ 0.40 นะครับใกล้เคียงกันนะครับตัวนี้เป็นตัวมอกด้วยนะครับเฉพาะของ BlueScope นะครับจะได้มอกทุกรายการเลย